สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าโคกครับพี่น้องครับ มื้อนี้มานาป่าโคกครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามารู้จัก สมุนไพรไม้แคฝอยครับพี่น้องครับ แคฝอยเป็นแคป่าชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นดอกชนิดเล็กๆครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันแคฝอยครับพี่น้องครับ เป็นจังไดมาเบิ่งดูล่ะครับ อันนี้ใบแคฝอยครับพี่น้องครับ เป็นแคป่าชนิดหนึ่งครับ เป็นดอกเล็ก มีดอกเล็กๆครับ เป็นดอกของเขาครับ ครับ แคฝอยครับ ลักษณะของแคฝอยครับ ดอกเขาเล็กๆครับ แคฝอย ดอกเล็กๆ มีรสชาติหวานนะครับ พี่น้องครับ ลักษณะแคฝอยครับพี่น้องครับ ลักษณะต้นของแคฝอย ออกสีขาวน้ำตาลครับ สีขาว กำลังเดือนเมษาครับ กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ สิเอาดอกแคฝอยมาให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ดอกแคฝอยมีความแตกต่างกับแคนาแบบใดครับ มาเบิ่งดูครับ เกือบหลุดจ้ะ แคฝอยครับ กินสดได้เลยครับพี่น้องครับ มีรสชาติหวานครับ ครับ แคฝอยครับ แคฝอยครับ เขาจะมีออก ซอดอกเขาสีม่วงๆ ครับ แคนาหรือว่าแคป่าเขาสิร่วงแต่ 6 โมงครับ อันนี้กลางวันนะครับ 10 โมง 11 โมงยังบ่ร่วงครับ แตกต่างกันครับ แคฝอยครับ ใส่กินสดได้ครับพี่น้องครับ ดอกเล็กๆ นี่ครับ ใส่กินสดได้ครับ มีรสชาติหวานครับ หวานครับพี่น้องครับ ตรงนี้แค่ลิ้นแตะ ตรงนี้ก็หวานแล้วครับพี่น้องครับ บ่ต้องเคี้ยวก็ได้ครับ หวานครับ หวานครับ นี่ความหวานของเขาติดดอกของเขาเลยครับ ใส่กินสดครับ แคฝอยครับ ดอกเล็กๆ นะครับ แคฝอยครับ มีรสชาติหวานครับพี่น้องครับ ติดตรงขาวๆ นี่หวานเบิดครับ ใส่กินสดนะครับ กินกับลาบกับก้อยกับป่นปลาน้ำพริกครับพี่น้องครับ ใส่กินสดครับ มีรสชาติหวานครับ หวานครับ หวานพี่น้องครับ เขามีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจครับ เป็นสมุนไพรตำราพื้นบ้านครับ ใส่เป็นยารักษาโรคไตครับพี่น้องครับ แคฝอยครับ มีกลิ่นหอมครับ พร้อมครับ หอม หอมรสชาติหวานครับ มีความหวานเบิดครับ ลิ้นแตะก็คือหวานเลยครับ ใส่กินสดครับ มันครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามารู้จักแคฝอยครับ ที่มีลักษณะดอกเล็กๆ ครับ เป็นแคอยู่ในสกุลแคป่าแคนาครับ มีรสชาติหวานใส่กินสดครับพี่น้องครับ แล้วก็มีสรรพคุณสมุนไพรพร้อมครับ เขาเกิดอยู่ในป่าโคกครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ